5 ชนิดอาหารที่ทานและปวดเกาต์ โรคเกาต์นะครับเกิดจากการที่มี uric acid ในร่างกายปริมาณสูง ซึ่ง uric acid ในร่างกายเนี่ยเกิดจากการที่มีสารพิวรีนในร่างกายสูง ซึ่งสารพิวรีนเนี่ยจะได้มาจากการทานอาหาร อาหารที่มีปริมาณพิวรีนสูง และทำให้เกิดอาการเกาต์กำเริบเนี่ย5อย่างได้แก่ 1. แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นี่รวมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเหล้า เบียร์ ไวน์ สุรา พวกนี้นับหมดเลยนะครับ 2 ก็คือ สัตว์ปีกและเครื่องในสัตว์ทุกชนิด อาหารพวกนี้ปริมาณพิวรีนสูงมากเลยนะครับ ถ้าเกิดทานบ่อยๆกำเริบแน่นอน อันที่ 3 ก็คือยอดผักอ่อน เช่น ชะอม หน่อไม้ กระถิน พวกนี้เวลาทำอาหารอร่อย แต่ว่าใครที่เป็นเกาต์เลี่ยงนะครับ อันที่ 4 ก็คืออาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลฟรุกโตส น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยจะเจอในอาหารที่มีความหวานมากๆ เช่น เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำเชื่อม น้ำตาล ผลไม้ที่มีรสหวานจัด ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คืออาหารทะเลบางชนิด เช่น ปลาหมึก ปลาไส้ตัน ปลาซาดีน ปลาไส้ตันเนี่ยเจอในน้ำปลา ปลาซาดีนก็เจอในปลากระป๋อง เพราะฉะนั้นใครเป็นโรคเกาต์เลี่ยงทั้งหมดนี้นะครับ